เอาละครับวันนี้นะครับอยู่กับผมแทนธรรมชาตินะครับกับการเดินทางออกทริปอีกหนึ่งทริปที่น่าสนใจมากๆครับวันนี้ผมอยู่กับ One Day Trip with Royal Alloy นั่นเองนะครับมาเที่ยวคนเดียวเนี่ยมันไม่สนุกแน่นอนนะครับต้องบอกเลยว่าผมมีเพื่อนคนพิเศษนะครับวันนี้สาวสวยของเรานะครับคุณพลอยนะครับที่นั่งดื่มกาแฟอยู่ด้านหลังของเรานะครับส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรพิเศษบ้างกับ Royal Alloy นะครับก็รวมไปถึงที่ผมยืนอยู่ข้างๆนี้นะครับนั่นก็คือตัว Royal Alloy GT150 สีแดง Red Elegant นะฮะส่วนด้านหลังนะครับน้องพลอยขี่มานะก็จะเป็น Royal Alloy GT150 เหมือนกันแต่จะเป็นสีส้มตัวสปอร์ตนะครับที่จะมีออปชันตรงไหนที่แตกต่างกันบ้างแล้ววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับกับการอัปเดตนครนายกช่วงปี 2025 มาดูกันว่ามีอะไรที่เป็นหมายรับหรือว่าน่าสนใจธรรมชาติตรงไหนที่สวยงามอยู่นะฮะเดี๋ยวไปชมกันครับ คุณพลอยสวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับ
โอเค นี้แมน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 คุยกันนะฮะ นี้เราก็อยู่ที่ หมายลับนะฮะก็ต้องบอกว่าอัปเดตนครนายกในช่วงปี 2025 นี้นะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้นะฮะแล้วก็ร้านกาแฟแห่งนี้ ถือว่า fever มากเลยในช่วงหนึ่งนะแต่ว่าวันนี้มันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าด้วยการที่ว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับน้ำก็เลยขึ้นปกติแล้วพื้นที่ตรงนี้จะเขียวแบบชอุ่มเลยที่นี่เนี่ยครับคุณพลอย
อืม ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำทรายทองค่ะ อ่า
เดินทางมาคือจะผ่านอ่างเก็บน้ำห้วยปือนะแล้วก็ตรงเข้ามาเกือบสุดทางเกือบจะขึ้นภูเขาแล้วตรงนี้นะก็จะบอกว่าเป็นพื้นที่ที่จริงๆแล้วผมเนี่ยหนีแอบมาพักผ่อนบ่อยนะฮะแล้วก็ร้านกาแฟด้านหลังเนี่ยพี่เขามาเปิดเนี่ยก็ต้องบอกว่าอีก2วันพี่เขาน่าจะไม่อยู่แล้ว
อืม
<laughs> เพราะถ้าฝนยังตกอยู่น้ำก็จะขึ้นมานะฮะก็อาจจะไม่ได้มีพื้นที่แบบนี้เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะฮะก็รีบมานะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับรถ2คันนี้วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน one day trip กับ Royal Alloy คุณพลอยครับวันนี้คุณอยากจะเที่ยวแบบไหนลองอธิบายให้ผมฟังหน่อย
อยากจะแบบ ขี่รถ ชิลๆเพราะว่ารถมันสวยไงจะได้เสพบรรยากาศไปด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็
ของคุณนี่คือ รุ่นอะไร
GT150 ค่ะ
สีอะไรครับสีอะไร
สี Orange Sport ค่ะ
นี่ ส่วนของผมนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะฮะ GT 150 สี Red Elegant เองนะฮะก็ในส่วนของความแตกต่างกันระหว่างสองคันนี้นะครับก็นอกจากสีแล้วก็ดีไซน์นิดหน่อยก็แทบจะไม่ต่างแต่ว่ามันจะมีในเรื่องของออปชันนะครับอย่างด้านหลังก็จะมีสแกงในส่วนของตัว Orange Sport นะก็สามารถบรรทุกสัมภาระได้โอเค
แล้ววันนี้คุณจะพา ผมเที่ยวใช่ไหม
ผมว่าคุณคิดว่าคุณเตรียมรอเซอร์ไพรส์ดีกว่าว่าผมจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนคุณรอติดตามได้เลยผมว่าวันนี้คุณสนุกแน่นอน
จริงเหรอ
ใช่โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับกับ One Day with Royal Alloy กันต่อ และที่นี่ครับคุณพลอยผมพาคุณมาที่แรกเลยแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากอ่างเก็บน้ำทรายทองที่เราขยับมาขับมานานมากประมาณ5 นาที ได้ซึมซับธรรมชาติแบบนี้มันคือหมายลับที่ซ่อนอยู่ใน เกือบจะสุดแล้วถ้าไปสุดกว่านี้มันต้องรถวิบากแล้วแต่เรามารถสกูตเตอร์เนี่ยรถสกูตเตอร์เล็กๆแบบนี้นะครับควบคุมได้คล่องตัวไหมคุณขับมา
อืม ได้คล่องตัวเลยเพราะว่าทางลงมามันเป็นแบบเหมือนทางถนนหินที่เขาทำเป็นก้อนใหญ่ๆใช่ไหมเออ
หิน แต่ว่ากลายเป็นว่าช่วงล่างเป็นไง
โอเคเลย
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นรถเล็กๆแบบนี้คุณก็สนุกได้แล้วผมก็พาคุณมาอยู่ที่นี่ครับน้ำตกทราย
โธ
ทอ่ งต้องบอกว่าสวยมาก เราเห็นอ่างเก็บน้ำทรายทองใช่ไหมแน่นอนทุกๆอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันจะมีที่มาของแหล่งน้ำนี่คือน้ำที่มาจากฝนจากบนภูเขาด้านหลังของเราไหลลงมา
อืม อืม
น้ำเนี่ยมันจะบอกให้น้ำที่มันอยู่บริเวณที่เป็นธรรมชาติและเป็นต้นน้ำแบบนี้มันเป็นน้ำที่ใสมากเห็นไหม
ใช่
ความจริงแล้วมันถึงระดับที่ผมคิดว่าถ้าดูจากด้านหลังเราไม่มีชุมชนแล้วผมนับว่ามันดื่มได้เลยนะคุณกระหายนะคุณกินเลยผมกินให้ดู
เอออย่าเลยอย่าเลย
นี่ผมกินให้ดู เห
กินจริงๆเหรอ
มือนน้ำเลยเหมือนน้ำประปาเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าน้ำเนี่ยที่มันไหลผ่านก้อนหินเคยเห็นเครื่องกรองไหมหินดินทรายมันก็จะกรองมา
ทาน
รสชาตินะผมบอกเลยเหมือนน้ำไม่มันดีกว่าน้ำประปาด้วยซ้ำเพราะเหมือนน้ำแร่จากธรรมชาติ
อืมอืม
<laughs> คุณยิ้มเหมือนคุณไม่เชื่อผมแป๊บเดียวผมนอนอยู่โรงพยาบาลไปเยี่ยมเลยนะ
<laughs>
<laughs> ผมบอกเลยเนี่ยต้นน้ำเนี่ยผมเป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบในการท่องเที่ยวมากล้างหน้าล้างตาได้ก่อนคุณออกจากตรงนี้เป็นไงคุณประทับใจไหมที่แรก
ประทับใจค่ะประทับใจ
เดี๋ยวดูไปกันต่อว่าเราจะไปที่ไหนต่อเอาเป็นว่าจะพาไป ที่ไม่เคยพาไปมาก่อนแล้วกันว่าเราก็อยู่กับจังหวัดนี้ใกล้กรุงเทพนะใครก็มาเที่ยวได้และด้วยรถสกูตเตอร์แบบนี้นะที่คล่องตัวมันสามารถพามาเที่ยวแบบนี้ได้เนาะจากกรุงเทพแล้วก็ขับไม่นานเนาะแล้วก็
เออ ใช่ค่ะ ใช่ แล้วจริงๆเตรียมเสื้อผ้ามาเล่นน้ำตรงนี้ได้เลยนะ
ใช่ใต้เบาะเขาใช้ได้นะ
ใช่
ใต้เบาะเขาก็ใหญ่เก็บของเสื้อผ้าได้
เออ
โอเคเราไปกันต่อดีกว่าคุณพลอยแต่ว่าคุณจะลองกินชิมน้ำเหมือนที่ผมกินไหม
ได้ค่ะ ไม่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 
เฮ้ย
เอาไว้คุณกินคนเดียวไปละ
รสชาติดีนะโอเคไป
ไม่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 
Cover my face with my hoodie on this cold road, trying to break the bank till my pockets getting more growth. I know you see me coming up with these goals, got me shows in the Gold Coast and hoes, but we don't post those. A young man living out his dream and then he goes home to pops having problems with his heart, and like he knows those moments that we got left for getting numbered, but he tells his son the world is in your hands, so you know he has to go pro.
เป็นไงกว่าจะเข้ามาตรงนี้ได้ลึกลับไหม
เออคดโค้ง
ที่นี่บอกเลยว่าหมายลับและคุณจะได้ดื่มเครื่องดื่มแบบยอดเยี่ยมที่นี่คือ Coffee Moka Pot Camp นะฮะผมมาแอบมาเที่ยวบ่อยแล้วเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่ต้องบอกว่าในปี 2025 เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมต้องอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้ว่า ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับคุณอธิบายหน่อยคุณรู้สึกไงบ้างสถานที่วันนี้ผมพามา
น่ารักปุ๊กปิ๊กนะมันแบบมันล่มลื่นเจอร้านนี้ได้ไง
เจอร้านนี้จริงๆเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก
อืม
มีวันหนึ่งที่เดินทางมาเที่ยวนี่แหละแล้วก็เราขับผ่านเส้นนี้บ่อยเราก็จะเห็นป้ายเล็กๆแอบอยู่ป้ายดำๆข้างในไหม
อืมอืม
ที่เราเดินเข้ามาเราเห็นกันเลยผมเข้ามาเนี่ยเขาเปิดเป็นปีนะกว่าผมจะรู้ผมเลยบอกว่าวันนี้เราอยากจะแบบว่า อยากให้พี่เขามีคนเยอะๆไม่อยากให้ร้านดีๆแบบนี้มันปิดไปแล้วมัน อยู่ใกล้ธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญนะร้านนี้กาแฟดีมากเพราะทีมงานเราเนี่ยกินกาแฟกันแบบวันละ
อ๋อ
3-4 แก้วก็เพราะที่ร้านนี้แหละแล้วก็นอกจากกาแฟแล้วเนี่ยจริงๆแล้วตอนยามเย็นนะสำหรับใครที่มาค้างที่นี่นะเขายังมีในส่วนของสัตว์ร้ายนะครับกับ สัตว์ป่านะฮะที่คุณสามารถดื่มให้มันหวานเจี๊ยบได้นะฮะงั้นก็ต้องขอบคุณนะครับสถานที่วันนี้ก็คือ Coffee Camp Moka Pot นะฮะไว้ด้วยกาแฟอร่อยนะครับแวะกันมาด้วยนะ เอาละคุณพลอย เราจะเดินทางกันต่อแต่คุณกำลังคิดว่าเราจะเปิดแมปยังไงใช่ไหมแน่กำลังหาอยู่ใช่ไหมผมรู้เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานให้ดูสำหรับตัวแอปพลิเคชัน
อ่า
EY Link กับตัว Royal Alloy GT150 นะฮะมา
อื ม
ผมจะเริ่มทำให้ดูแล้วขั้นแรกเนี่ยคุณต้องโหลดแอป EY Link นะฮะซึ่งเราไม่ได้เมคนะแต่ว่าเราโหลดไว้แล้ว <laughs> สตาร์ทรถนะครับ สวิตช์ขึ้นมาไม่ต้องติดเครื่องก็ได้ ทีนี้เราง่ายๆเรามากดที่ปุ่มโหมดตรงนี้ หนึ่งที พอไหม ปุ้ง หน้าจอก็ขึ้น QR code กับรหัสตัวรถนะให้ดูนะครับผมก็จะเข้าที่แอปพลิเคชันนะฮะพอเข้ามาในแอปนะครับหน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็กดที่ตรงนี้เลย ปึ้ง มันจะขึ้นในส่วนของบลูทูธถ้าสแกนมันสแกนยากหน้าจอสะท้อนใช่ไหมมันจะขึ้นรหัสของตัวรถของเรานะฮะกดลิงก์ด้วยระบบบลูทูธเข้าไป ระบบเชื่อมต่อแล้วนะครับขึ้นแล้ว อ่ะเราลองความฉลาดของ map ในตัวแอปพลิเคชันนี้ก่อนดีกว่าดูที่ว่าจะไปไหนบ้างผม search ไปแล้วอ่างเก็บน้ำห้วยปือนครนายก ระบบนะครับมีการทำนะครับร่วมมือกับทาง Google นะเพราะฉะนั้น map ในประเทศไทยเนี่ยคลายความกังวลได้เลยเพราะคุณดูที่หน้าจอครับก๋วยเตี๋ยวป้าพิมพ์เนี่ยไม่ใช่ของจีนแน่นอนนะฮะเป็นภาษาไทยพอคุณกด start นะฮะ คุณกดสตาร์ทแล้วนะ ก็จะสามารถดูแบบได้เลยนะครับ Google นะ คุณจะคว่ำจอ ตั้งจอ จะทำอะไรก็ตาม ระบบก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ คุณสามารถ mirror ได้ใช่ไหม mirror คุณก็ออกมาหน้านี้นะครับ mirror นะครับ แล้วก็ start screen นะครับ กดที่แอปพลิเคชัน EY Link ปึ้งนะครับ
มาแล
โอเค เดี๋ยว้ผมจะเปิด
ว
อะไรให้คุณดูนะครับ
150 ใหม่ครับ ตัวใหม่ที่จัดหนักจัดเต็มเรื่องออปชั่น วันนี้ผมก็เลยนำรถคันนี้
ไปดูพี่โยรีวิวนะฮะ
เดินทางมาวังน้ำเขียวนครราชสีมาครับเพื่อ
ในจอได้ด้วยนะฮะสมมุติว่าคุณขับรถคันนี้เอ๊ะรถคันนี้ขี่เป็นไง
ทดสอบ feeling แล้วก็
เปิดดูพี่โยได้ใน
นำเรื่องราว
Motocross Magazine
ของ
YouTube Channel
รถคันนี้มาฝากทุกคนทำไมผมถึง
เฮ้ยคุณ
สุดยอดไหมครับคุณพลอย
กล้าบอกว่ารถคันนี้
สีมันเทียบเท่ากับหน้าจอมือถือเลย
ถือว่า สุดๆในคลาส 150 เดี๋ยวไปดู
ครับผม
ดื้อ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 ดีเลยตามเทรนด์
เป็นไงครับ ประทับใจไหม นะตามเทรนที่ผมบอกไหมเหมือนพี่ป๊อปสยามเลย พอเรามายืนอยู่ตรงนี้แล้วเราแบบว่ามีความรู้สึกว่าเรา in trend ขึ้นมาจริงๆนะที่นี่เป็นสถานที่ที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่ามันก็ซ่อนอยู่แถวหลังอ่างเก็บน้ำห้วยปือเหมือนกันตรงนี้ก็คือเป็นหมายลับนครนายกในปี 2025 ที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันอยู่ไม่ไกลจาก Coffee Camp Moka Pot นะครับแล้วก็อยู่ถัดจากอ่างเก็บน้ำห้วยปือนิดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ราคาค่าเข้าเนี่ยไม่แพงยิ่งในช่วงที่หนังอย่าง Jurassic World เนี่ยกำลังเข้านะฮะผมแนะนำเลยว่าคุณจะเป็นคน in trend นะครับเหมือนเดินสยามเลยนะฮะถ้ามาที่นี่ที่นี่คือสวนเกษตรไดโนเสาร์นั่นเองนะครับเป็นสถานที่ที่ผมอยากอัปเดตให้เพื่อนๆฟังใน 2025 นั่นเองนะฮะ เราขยับเข้ามาขับมาดูอีกนิดนึงลึกเข้ามาหน่อยนะครับก็
อืม
ต้องบอกว่าไดโนเสาร์หลายพันเนาะแต่ก็หลายพันที่เราเห็นเนี่ยก็เหมือนเป็นสายพันธุ์
เออ
EVO เป็นภาคใหม่ละบางตัวก็ไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะ
เออ
แต่ก็มาแล้วรู้สึกได้ผ่อนคลายแล้วก็อากาศดีเพราะอยู่ติดหลังภูเขาเลยให้ feeling แบบ
ใช่
Jurassic Park มากเลยนะฮะสุดท้ายเราขอสรุปปิดในเรื่องของเจ้าดีไซน์ของเจ้ารถ2คันของเราเนาะก็เจ้า GT150 ของคุณเนี่ยสีอะไรขออีกที
Orange Sport ค่ะ
ส่วนผมก็เป็น Red Elegant นะฮะซึ่งดีไซน์ของรถทั้ง2คันนี้นะครับก็จะได้รับแรงบันดาลใจนะครับในการออกแบบให้มีความคลาสสิกในรูปแบบของต้นฉบับอย่างอังกฤษนั่นเองนะครับแล้วก็ มีความเป็นรถที่ผสมผสานในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ากับตัวความคลาสสิกเนี่ยได้อย่างลงตัวนะครับ เป็นคลาสสิก modern นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็น generation ใหม่ของรถสกูตเตอร์ที่มาพร้อมกับ option ใช้งานเนี่ยที่ครบครันมากๆนะครับ แล้วก็ดีไซน์สวยงามนะครับ ตัวถังต่างๆเนี่ยออกแบบได้คลาสสิกโค้งมน รวมไปถึงเนี่ยด้านหน้าที่เราเห็นก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ที่จะทำให้เรานึกถึงแบรนด์นี้นะครับ ก็คือแบรนด์อย่าง Royal Alloy เนี่ยก็ได้มีสัญลักษณ์ด้านหน้าบังโคลนเป็นรูปเครื่องบินนะครับ Spitfire นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ของประเทศอังกฤษที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองนะครับเป็นผู้
อืม
ขับไล่แบบผู้ขับแบบ 1 คนนะฮะก็ถือว่าตอนนั้นมีวีรกรรมเยอะแยะมากมายนะครับในการช่วยเหลือในการรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของแบรนด์อย่าง Royal Alloy นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า ให้อารมณ์สุดคลาสสิกอังกฤษ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีขี่สนุกมาก เป็นไงครับความรู้สึกของคุณวันนี้ขี่
โห
การที่ผมพาคุณมาเที่ยวกับรถสกูตเตอร์แบบนี้
ถือว่าชิลถือว่าได้บรรยากาศ
อู้เขาเรียกว่าอู้ <laughs> เราเรียกว่าอู้งานมาเที่ยวนะครับแต่ว่าก็ได้งานด้วยเนาะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า ใช
ก็ถือว่ารถเล็ก
่
ๆ แบบนี้ก็ขี่สนุกดี คุณมีอะไรอยากจะบอกคนดูไหม
เขาบอกว่ายังไงดีอ่ะ
ตามมาเที่ยวไหม
เออตามมาเที่ยวดีกว่าไหมเพราะว่ามันเป็น
ที่ไปมาเนี่ย อัปเดต
อัปเดตอะ
ใครจะไปรู้ in trend ล่ะ
อิน <laughs> อินเทรนจัดเลย
นะยังไงก็วันนี้เราสองคนก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณ Royal Alloy นะครับที่พาเรามาเที่ยวแบบนี้กับเจ้า Royal Alloy GT 150 คันนี้นะฮะก็สำหรับวันนี้เราสองคนขอกล่าวคำลา ขอกล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ